ครับสวัสดีครับร้านเลิงชัยมอเตอร์ครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับเซลปิยะครับ ครับวันนี้นะครับพามาดูนะครับรุ่นที่ยอดนิยม มากที่สุดณตอนนี้ขายดีที่สุดนะครับรุ่น ที ที สามจุดห้าศูนย์ พัทครับขนาดห้าสิบแรงม้าเต็ม ครับผม จัดส่งนะครับวันนี้สองคันนะครับตอนนี้ก็คือทำความสะอาดล้างชำระ สิ่งสกปรกออกจากตัวรถนะครับ เตรียมจัดส่งให้กับลูกค้านะครับทุกท่านนะครับที่มัดจำหรือว่า ออกรถกับทางร้านเริงชัยของเรานะครับบริการเต็มที่ครับ นี่ครับคันหนึ่งครับ มาดูอีกหนึ่งคันครับ คันที่สองนะครับตัวนี้ก็เตรียมจัดส่งเหมือนกันครับสำหรับร้านเริงชัยมอเตอร์ของเราครับ ที ที สามจุดห้าศูนย์ พัทนะครับ สำหรับค่าตัวตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับราคาตัวรถนะครับลูกค้า ราคาตัวรถตกอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ส่วนโปรโมชั่นต่างๆนะครับขึ้นอยู่กับการดาวของลูกค้านะครับตอนนี้เราดาวมีดาวอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเราแถมฟรีแค่ ผานพวนหนึ่งพวงนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าจำไม่ผิดครับ ผานเราให้ดีที่สุดนะครับของ ซี เอ็ม ที นะครับ ของดีอยู่แล้วครับทางร้านเริงชัย ครับผมส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นดาวที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ ทางร้านแถมฟรีให้เป็นอุปกรณ์สองชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นใบมีดด้านหน้าของ เอส เค แล้วก็ผานพวนของ ซี เอ็ม ที นะครับทางร้านถามแถมให้ครับผม ส่วนชุดแต่งนะครับก็จะเป็นกระจังหน้ากาดข้างเหมือนเดิมครับแล้วก็ จะเป็นตัวสปอตไลท์นะครับเล็บใบมีดนะครับ จบอยู่ที่ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับตัวนี้ ดาวที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นครับผม ผานพวนก็เป็นของ ซี เอ็ม ที นะครับไม่ว่าลูกค้าจะเอาผานห้า หรือผานหกราคาเดียวกันครับราคานี้ก็คือจบเลยนะครับผม หรือว่าลูกค้าจะให้ทางร้านแต่งให้นะครับ ทำสีกระจังหน้าอาจจะเป็นสีไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะชอบเป็นดุมสีฟ้าสีดำ สีแดงหรือสีอะไรเราก็ทำได้ส่วนคันนี้นะครับเป็นผานหกนะครับ นี่ครับราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทอย่าลืมนะครับผม เรามีกล่องเครื่องมือนะครับแถมให้ทุกคันนะครับกล่องเครื่องมือครับ ติดตั้งให้ทุกคันนะครับสำหรับรุ่น ที ที สามจุดห้าศูนย์ พัท รุ่นยอดนิยมอยู่แล้วครับตัวนี้ครับ ครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับสามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับศูนย์ เก้า หนึ่งนะครับศูนย์ หก ห้า เก้า สอง เจ็ด หนึ่งหรือว่าลูกค้าจะเข้ามาดูที่ร้านนะครับร้านเรืองชัยมอเตอร์นะครับของเราตั้งอยู่นะครับสาขาอำเภอวาปีปทุมนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับสำนักงานใหญ่ครับ สามารถเข้ามาชมรถดูรถได้นะครับสสต็อก เหลือๆครับตอนนี้ครับ สต็อกเยอะมากครับ ยังรอคอยบริการลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่จะเข้ามาชมนะครับไม่ว่าจะออกเงินสดเงินผ่อน ไม่ว่าจะผ่านโรงงานน้ำตาลธกสนะครับทางร้านรับทำให้หมด ทุกเงื่อนไขนะครับ ฝากทิ้งท้ายไว้นะครับของเราก็ มีการบริการที่ดีเยี่ยมนะครับปีนี้ได้รางวัลการบริการดีเยี่ยม แห่งปีนะครับร้านเรืองชัยมอเตอร์นะครับ ครับผมถ้าลูกค้าสนใจนะครับก็โทร ฝากเบอร์ติดต่อ ไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า เก้า สอง เจ็ด หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า เก้า สอง เจ็ด หนึ่งครับเซลปิยะร้านเรืองชัยมอเตอร์สวัสดีครับ